มาดูข้อ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นระบบย่อยอาหารนะครับ เขาให้แผนภาพมานะ แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ข้อ สิบห้า ก็ถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับสาร A นะครับ ซึ่งสาร A เนี่ยมันพบได้ในช่องปากที่ทำหน้าที่ในการย่อยแป้งนะครับ ให้กลายเป็นโมเลกุลคาร์โบไฮเดรตที่มีขนาดเล็กลง เพราะฉะนั้นเราเดาได้เลยนะครับว่า A เนี่ยมันคือ อะไมเลส ซึ่งหลายคนอาจจะเข้าใจว่าอะไมเลสเนี่ยมันสามารถย่อยแป้งได้ทุกชนิด ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ อะไมเลสย่อยพันธะหนึ่ง สี่ไกลโคซิดิกส์ นะครับ <coughs> ส่วนบริเวณกิ่งเนี่ยอาจจะย่อยไม่ได้นะครับ ต้องใช้เอนไซม์ตัวอื่นมาย่อยต่อนะ เพราะฉะนั้นกอไก่ครับสามารถย่อยโพลิเมอร์ของกลูโคสทุกชนิดให้สั้นลง ไม่จริงนะครับ ย่อยเซลลูโลสไม่ได้นะ ส่วนขอไข่ครับ สลายพันธะอัลฟาหนึ่ง หกไกลโคซิดิกได้ หนึ่ง หก เนี่ยจะเป็นบริเวณกิ่งซึ่งย่อยไม่ได้นะครับ คอควายครับ ไม่ได้กลูโคสจากปฏิกิริยาที่กระตุ้นโดยสารนี้ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะย่อยยังไงก็ตามเนี่ยนะครับอะไมเลสไม่สามารถย่อยกลูอ่าย่อยคาร์โบไฮเดรตจนเหลือเป็นกลูโคสได้นะครับ ตอบข้อคอควาย ส่วนงองูเนี่ยสร้างจากหลอดอาหารหลอดอาหารไม่สร้างเอนไซม์นะครับ สิบหก ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการย่อยโปรตีนนะครับ เขาบอกว่า C ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันถูกสร้างมาจากตับอ่อนทำงานที่ลำไส้เล็กนะครับ C ทำงานได้ดีเมื่อมีไบคาร์บอเนตจากตับอ่อน A C คืออะไรครับ C อาจจะเป็นทริปซิน หรือว่าไคลโมทริปซินนะครับทำงานได้ดีเมื่อมีไบคาร์บอเนต อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อขอไข่ครับ C ทำงานได้ดีในสภาวะของความเป็นกรดไม่น่าไม่ใช่ครับ ต้องเป็นสภาวะเบสนะเอ่อข้อคอควายครับ D เป็นเอนไซม์ที่หลั่งออกมาในสภาวะที่ทำงานได้ทันที D เนี่ยมันหลั่งมาจากผนังของลำไส้เล็กถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นอะมิโนเปปติเดส ซึ่งอะมิโนเปปติเดสเนี่ยสามารถย่อยโปรตีนให้ได้เป็นกรดอะมิโนตัวเดียวๆถูกไหมครับ มันจะอยู่ในสภาวะที่พร้อมใช้งานทันทีไม่ใช่สถานะของโปรเอนไซม์ที่ต้องถูกกระตุ้นก่อนนะครับ ส่วนข้อ D ข้ององูนะครับ D คือไคลโมทริปซินไม่ใช่ครับ ไคลโมทริปซินหลั่งมาจากตับอ่อนนะครับ ไม่ได้หลั่งมาจากลำไส้เล็กเนาะ ข้อ สิบเจ็ด ครับ E และ G คืออะไรนะครับ E เนี่ยมันเกิดจากการย่อย อาร์ เอ็น เอ นะครับ ซึ่งมันก็ต้องเป็นนิวคลีโอไทด์ถูกไหม นิวคลีโอไทด์ ส่วน G นะครับ เกิดจากการย่อยไขมัน ก็จะได้เป็นกลีเซอรอลใช่ไหมครับ แล้วก็กรดไขมัน หรือว่า fatty acids โอเค ไหนดูซิ ข้อไหนมีนิวคลีโอไทด์บ้างนะครับ ribonucleic acid ตัดทิ้ง นิวคลีโอไซด์ตัดทิ้ง deoxyribonucleic acid เป็น ดี เอ็น เอ นะครับ ผิดตัดทิ้ง ก็เหลืออยู่ข้อเดียว ถามว่าไอ้เจ้าโมโนกลีเซอไรด์เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ ก็คือเหลือเฉพาะกลีเซอรอลจับอยู่กับหนึ่ง fatty acid ก็ยังคงเป็นไปได้อยู่นะครับ ตอบข้ององูนะครับ